ห้ามพลาดกิจกรรมวันแดงเดือดลุ้นรับ gift set ทีมรักลิขสิทธิ์แท้อ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
แฟนๆ คอบอลคาเฟ่ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มี เจ็ด คู่ พรุ่งนี้มี สาม นะฮะพรุ่งนี้เป็นคู่วันแดงเดือดด้วยครับแมนยูกับลิเวอร์พูลวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลลงสนามจะต้องชนะนะครับเพื่อที่จะกดดันหงแดงนะนี่แมนซิตี้ลงสนามแต่หัวค่ำแล้วครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปเยือนคริสตัลพาเลซที่ลอนดอนวันนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าให้เออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะเควินเดอบรอยน์สองตัวรุกสำคัญพักเป็นตัวสำรองไม่ถูกเปลี่ยนลงไปด้วยนะฮะวันนี้จึงสดเลยสดจากขั้วเลยพาเลซนี่ไม่ชนะมาสี่เกมด้วยนี่ดีนะทำบุญเก่าไว้เยอะนะฮะอยู่เหนือโซนตกชั้นแปดแต้มดูแล้วยังไงก็ไม่น่าจะต้านได้ตลอด เก้าสิบ นาทีนะอ่าน้าแมวให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนัดที่แล้วก็ยิงวิลล่าไป สี่หนึ่ง แล้วไม่แพ้ใครมา ยี่สิบสี่ นัดในทุกรายการให้แมนซิตี้บุกชนะ สามประตูต่อศูนย์เลยครับผมเอเวอร์ตันกับเบอร์ลี่นะคู่ต่อมารอบสามทุ่มก็จะเล่นที่กูดิสันพาร์คเอเวอร์ตันเล่นไม่ดีนะไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อครับเสมอหกแพ้เจ็ดเจอกับเบอร์ลี่ซึ่งเหนียวแน่นนะฮะเริ่มที่จะเก็บแต้มได้เรื่อยๆนะสี่นัดหลังไม่แพ้ใครแล้วก็โอ้โหโชคร้ายนะฮะมักจะโดนตีเสมอนำคู่ต่อสู้ไปแล้วโดนตีเสมอเพราะฉะนั้นวันนี้น้าแมวให้ความเหนียวแน่นของเบอร์ลี่ครับจะมีแต้มกลับออกมานะครับบวกกับความย่ำแย่ของเอเวอร์ตันด้วยนะเกมรุกไม่ทำงานเลยน้าแมวให้จบที่ หนึ่งหนึ่ง วิลล่ากับเบรนท์ฟอร์ดที่วิลล่าปาร์คนะวิลล่านี่สะดุดบ่อยนะสี่นัดหลังนี่ชนะแค่นัดเดียวครับเจอเบรนท์ฟอร์ดที่เริ่มฟื้นนะจากการเสมอแมนยูซึ่งวันนั้นเล่นดีกว่าแม้ว่าจะต้องมาไล่ตีเสมอนาที เก้าสิบเก้า นะหรือจะเป็นการเสมอกับไบรตันนัดล่าสุดนะครับ ก็จะแม้ว่าวิลล่าถึงยังเล่นในวิลล่าปาร์คก็ชนะยากแล้วโอลี่วัตกินเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะอาจจะได้ลงสนามแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ทีมเยือนจะเอาแต้มกลับออกไปนะฮะนั่นให้เบรนท์ฟอร์ดยันได้ หนึ่งหนึ่ง แล้วกันนะคู่ต่อมาฟูลแลมกับนิวคาสเซิลเล่นที่ลอนดอนนิวคาสเซิลไม่รู้เป็นไรนะเวลาลงมาลอนดอนแล้วมักจะทำได้ไม่ดีนะขณะที่ฟูลแลมสองด้านหลังก็มีสะดุดนะฮะได้ไปแค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่มีโอกาสที่จะออก หนึ่งหนึ่ง นะเตะที่คาเวนคอตเทจหาผู้แพ้ผู้ชนะยากนะฮะลูตันกับบอร์นมัธนะที่เคนเนเวิร์ดโรดเป็นอีกคู่หนึ่งในรอบสามทุ่มมันลูตันเกมรุกก็ทำงานได้เรื่อยๆนะฮะยิงไม่ได้นัดล่าสุดนี่แหละเกมรับไงรั่วพร้อมโดนนะไม่ชนะใครมาสิบเอ็ดเกมติดต่อกันแล้วเจอกับบอร์นมัธทีมของอันโดนีอีลาโอล่านะฮะที่จะเป็นสนุกเกอร์ตอนนี้นี่โอ้โหแดงดำแดงดำเพลินเลยฮะสิบสามแต้มจากทั้งหมดสิบห้าแต้มนี่ที่พวกเขาเก็บได้นะด้วยการชนะ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ก็มีทีเด็ดจากโดมินิกโซลันกี้นะฮะพวกเขาน่าจะบุกชนะนั่นมาให้บอร์นมัธบุกชนะ สองหนึ่ง ครับวูฟกับเวสต์แฮมฮะเจอกันนะสูสีวูฟได้เปรียบนิดนึงการไม่มีวางฮีชานการไม่มีเนโต้นี่ส่งผลต่อเกมรุกของทีมหมาป่านะฮะ วันนี้ลุ้นว่าวางฮีชันอาจจะกลับมามีชื่อได้แต่เวสต์แฮมเกมลุกดุดันกว่าสี่ตัวบนอยู่ครบนะฮะอันโตนิโอโมเมดคูดุสลูคัสปาเกต้านะฮะจาร์ลอตโบเว่นทีเด็ดทีขาดดีกว่าน้าแมวเชื่อว่าอย่างน้อยเวสต์แฮมไม่แพ้แล้วก็น้าแมวให้บุกชนะเลยครับสองประตูต่อหนึ่งไบรตันกับอาร์เซนอลอันนี้เป็นคู่ห้าทุ่มครึ่งนะอาร์เซนอลต้องบุกชนะนะฮะเพื่อที่จะกลับไปเป็นจ่าฝูง แซงลิเวอร์พูลให้ได้นะไบรตันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรนะฮะสองนัดหลังก็มีแพ้ลิเวอร์พูลมีเสมอเบรนท์ฟอร์ดที่บ้านเขาศูนย์ศูนย์ส่วนอาร์เซนอลตั้งแต่ปีใหม่มาเล่นไปสิบเกมชนะเก้าเสมอหนึ่งแล้ววันนั้นวันที่ชนะลูตันนี่อาร์เตต้า rotation เต็มๆเลยนะฮะส่งตัวสำรองลงครึ่งทีมวันนี้ก็ได้ความสดนะเลแคนไล่จะเป็นตัวจริงนะมาตีเนลลี่จอร์จินโญ่กลับมาเป็นตัวจริงนะฮะแล้วถ้ามีบูโยซาก้ากลับมาด้วยอีกคนนี่โอ้โหโป๊ะเชะเลยนะแม่ให้อาร์เซนอลบุกชนะสามประตูต่อหนึ่งครับตามนี้เลยฮะแมนซิตี้และอาร์เซนอลเข้าวินนะฮะพรุ่งนี้วันแดงเดือดฮะมารอลุ้นกันครับว่าลิเวอร์พูลจะบุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือเปล่าครับ